สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับทุกๆคนนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Biztalk ค่ะ รายการที่จะพาทุกๆคนนะคะมาพูดคุยในทุกๆเรื่องราวข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจและธุรกิจที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ค่ะวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะคุณผู้ฟังอยู่กับแอนชมพูนุชภัทรคจีเช่นเคยค่ะแน่นอนนะคะว่าเราจะมาเจอกันได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทางวิทยุนะคะที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าวช่องทาง Facebook Fanpage สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าว Facebook Fanpage Biztalk นะคะรวมไปถึงเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บิซทอล์กนิวส์ ดอท คอม ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจให้ได้ติดตามกันทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube Channel ที่ Biztalk News ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะวันสุดท้ายของครึ่งปีแรกวันพรุ่งนี้เราจะเริ่มต้นในส่วนของหกเดือนสุดท้ายของครึ่งปีหลังกันแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างครึ่งปีแรกผ่านไปหนักหน่วงเหมือนกันนะคะส่วนครึ่งปีหลังก็คิดว่าน่าจะทยอยดีขึ้นในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของการจับจ่ายต่างๆนะคะแต่ก็ยังมีความท้าทายเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังที่ทำธุรกิจอยู่หรือว่าคุณผู้ฟังที่เป็นผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยก็น่าจะเตรียมตัวรับมือกันเอาไว้ด้วยนะคะเรื่องนี้ประมาทไม่ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะประเด็นที่อยากจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยแล้วก็ติดตามกันค่ะเป็นเรื่องของการพัฒนาพื้นที่เพื่อรองรับการพัฒนาทางด้านดิจิทัลของประเทศไทยค่ะคุณผู้ฟังคงจะเคยได้ยินคำว่า EEC หรือว่าเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกนะคะซึ่งก็มีการดึงดูดนักลงทุนจากต่างชาติเนี่ยเข้าไปลงทุนทางด้านอุตสาหกรรมมากมายค่ะแต่ว่าในพื้นที่ของ EEC เนี่ยนะคะเขาก็จะมีเขตพื้นที่หนึ่งที่เรียกกันว่า Thailand Digital Valley นะคะซึ่ง ก็คล้ายๆกับ Silicon Valley ในสหรัฐอเมริกานะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ย ยกมาอยู่ที่ประเทศไทยค่ะเป็นพื้นที่ที่ส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีเป็นพื้นที่ที่ก็บอกว่าน่าจะเป็นสวรรค์สำหรับนักพัฒนานวัตกรรมต่างๆนะคะก็มีการเตรียมจัดพื้นที่กันเอาไว้ Thailand Digital Valley เนี่ยเขาบอกว่าเริ่มต้นขับเคลื่อนกันมาถึงเจ็ดปีแล้วนะคะปีนี้เป็นปีที่เจ็ด แล้วก็มีพื้นที่ที่ถูกจับจองสำหรับการลงทุนมาตั้งฐานการวิจัยการพัฒนานวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ย มากมายพอสมควรทั้งบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะที่จะมอบให้กับนักลงทุนที่จะเข้ามา ลงทุนในพื้นที่ของ Thailand Digital Valley มีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง ลงทุนไปแล้วมากน้อยแค่ไหน จับจองพื้นที่กันไปแล้วมากน้อยแค่ไหนนะคะ และที่สำคัญสิทธิประโยชน์จะมีอะไร วันนี้แอนจะพาทุกคนนะคะไปพูดคุยกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ค่ะ ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่าดีป้า เดี๋ยวเราไปคุยกับทางดอกเตอร์ณัฐพลพร้อมๆกันเลยค่ะ
จริงๆ พื้นที่ที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับเป็นที่เรียกว่า Thailand Digital Valley มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสน ตารางเมตรนะครับเราพยายามจะเชิญชวนนักลงทุนมาพัฒนานวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากโลกดิจิทัลไม่ว่าจะเป็น ไฟว์ จี Big Data เอ ไอ ไอ โอ ที นะครับหรือแม้แต่เรื่องของ Cloud Quantum ในอนาคต แล้วก็รวมทั้ง Startup ด้วยนะครับ Privilege วันนี้เนี่ยเราได้รับหลายเรื่องเลยคือหนึ่งเราได้รับการสนับสนุนจาก บี โอ ไอ นะครับในการให้สิทธิการส่งเสริมการลงทุนที่นี่สูงสุดถึง สิบสาม ปีนะครับนี่สำหรับนักลงทุนนะครับแต่สำหรับลูกค้าที่ใช้บริการจากนักลงทุนหรือผู้ประกอบการที่ run innovation ที่นี่นะครับสามารถเอาค่าใช้จ่ายไปขอลด บี โอ ไอ ได้อีกด้วยจากภาษีที่ต้องจ่ายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเมื่อมีมาตรฐานแล้วก็สามารถผ่าน standard ที่ดีป้ากำหนดไว้หรือสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลกำหนดไว้นะครับสองยังไม่พอยังให้ privilege ในการเอาค่าใช้จ่ายในการพัฒนาแรงงานของลูกค้านะครับเช่น workforce เนี่ยไปหักลดหย่อนจากภาษีได้อีก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลงทุนไปในค่าใช้จ่ายนะครับและถ้าเป็นเด็กนักเรียนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเองนั่งในพื้นที่ EEC หรือนอกพื้นที่ EEC ทำในหลักสูตรเดียวกันนะครับก็ลดหย่อนได้ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันแต่มี on top ไปอีกถ้าจ้างเด็กเหล่านั้นนะครับก็สามารถเอาเงินเดือนไปหักลดหย่อนได้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดระยะเวลา สิบสอง เดือนสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงของ tax นะครับ incentive แต่เรายังมีตัว non tax ด้วยที่นี่ยังเป็น fast lane ของการให้วีซ่าอำนวยความสะดวกทั้งตัวเองและครอบครัวเข้ามาทำงานจากทั้ง smart visa นะครับ long term resident นะครับเพื่อช่วยให้นักลงทุนเหล่านั้นทำงานกับคนไทยได้โดยสะดวกมากขึ้นแล้วก็คนไทยสามารถทำงานในการแลกเปลี่ยนตัวเทคโนโลยีกับผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยีได้สะดวกมากขึ้นเช่นกันนะครับ
ค่ะ ตัว Top Privilege แบบนี้นี่มันออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ความจริงสิ่งเหล่านี้จากหลายๆ partner ไม่ว่าจะเป็น บี วาย เองสรรพากรเองนะครับเราทำงานด้วยกันมาเป็นระยะเวลาหลายปีนะครับแล้วดีป้าเองเป็นจุด one stop ในการรวบรวม privilege ที่เกิดขึ้นจากหลายๆ กระทรวงแล้วก็หลายๆหน่วยงานเราเพิ่งประกาศผ่านเข้าไปในบัญชีบริการดิจิทัลที่เข้าครม.ตั้งแต่ปี สองพันหกสิบห้า แต่เริ่ม implement ตั้งแต่ตัวต้นปีนี้เป็นต้นมาครับ
อืมก็คือเพิ่งจะมีผลเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา
ถูกต้องครับ
ตอนนี้เนี่ยมีนักลงทุนหรือว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกเนี่ยสนใจเข้ามาลงทุนหรือว่าเข้ามาตั้งฐานใน
ความจริงเมืองไทยเป็นจุดศูนย์กลางของการลงทุนของการพัฒนาอยู่แล้วแต่การเปิดตลาดเนี่ยทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในสิ่งที่เราทำนะครับเมื่อกี้ผมพูดก็มี privilege อีกตัวหนึ่งคือบัญชีบริการดิจิทัลจะทำให้ผู้บริการที่เป็นนวัตกรรมเหล่านี้เนี่ยสามารถเข้าสู่ตลาดภาครัฐได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับ วันนี้เองเรามี AIS มาอยู่ที่นี่ที่ Thailand Digital Valley นะครับเป็นโอเปอเรเตอร์หนึ่งในยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยนะครับเรามีคนที่ให้บริการคลาวด์ที่อยู่ในระหว่าง negotiate นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งหัวเว่ยเองเราพูดคุยกับ เอ ดับเบิลยู เอส เราพูดคุยกับทาง Microsoft นะครับเราพูดคุยกับ Alibaba แล้วก็จะมีคณะนักลงทุนจากจีนคณะนักลงทุนจากไต้หวันคณะลงทุนจากญี่ปุ่นซึ่งเป็นผู้ประกอบการในการให้ solution ทางด้าน ไอ โอ ที Robotics มาดูที่นี่ผมเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยต้องทำงานร่วมกันในระดับของ regional นะครับ
ค่ะเรื่องของ requirement เกี่ยวกับ อาร์ อี ร้อยหรือว่าการใช้ไฟฟ้าพลังงานสะอาดเนี่ย ตรงนี้มีการพูดถึงจากนักลงทุนที่เขา request มา
ความจริงเนี่ยเรื่องของการใช้พลังงานสะอาดเป็นหนึ่ง requirement เลยในการมองโลกอนาคตนอกเหนือจากดิจิทัลนะครับเวลาเราสร้าง standard และการให้ privilege เหล่านั้นเนี่ยเรามีการกำหนด standard เป็นขั้นด้วยนะครับขั้นแรกคือผ่านมาตรฐานที่เรียกว่าเบื้องต้นขั้นที่สองเนี่ยจะต้อง go green ด้วยถ้ามีการ go green เนี่ยทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นทั้งในโลกดิจิทัลด้วยโลกของเศรษฐกิจจริงด้วยเนี่ยก็จะได้มาตรฐานของเมืองไทยที่เพิ่มมากขึ้น สิ่งที่กังวลเนี่ยก็คือการ supply ของ alternative energy ที่อยู่ในเมืองไทยแต่ที่คุยกับหน่วยงาน partner อย่าง EEC เองอย่างกระทรวงพลังงานเองก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะเมืองไทยเรามีทั้งแสงแดดเรามีทั้งผู้ประกอบการที่ลงทุนในเรื่องของ alternative energy อยู่แล้วครับ
แต่ว่าวิธีการที่จะ provide ในเรื่องของ อาร์ อี พวกนี้ให้กับนักลงทุนจะเข้ามาโดยเฉพาะนักลงทุนจากประเทศฝั่งอเมริกายุโรปอะไรอย่างเงี้ยมันมันสะดวกแล้วหรือยังหรือว่าเราเตรียมอะไรที่จะเอาไว้รองรับ
ครับ จริงเราคุยกับทางกระทรวงพลังงานกับ EEC นะครับเราก็เหมือนกับที่เราเคยทำมาก่อน Top Privilege ที่เรารวบรวมทั้งของ บี โอ ไอ ทั้งสองสรรพากรทั้งของ เอ็ม บี ที ซี เองเช่นเดียวกันการบริการเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่ในหน้าที่ของท่านกระทรวงพลังงานนะครับที่อยู่คณะกรรมการชุดเดียวกันของ EEC นะครับคิดว่าน่าจะไม่ไกลกันเอื้อมแล้วก็ไม่ลำบากอย่างที่คิดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไป work out กับช่องทาง Fast Lane ให้นะครับ
ค่ะ Thailand Digital
วาเล่
Valley เจ็ดปีผ่านไปวันนี้เนี่ยมีอัปเดตยังไงบ้างคะ คือมีคนที่เข้ามาจับจองพื้นที่แล้วประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าพูดถึงการลงทุนและการมองภาพแล้วเห็นเจตนารมณ์ในช่วงแรกก็มีคำถามว่าพื้นที่ empty นี้จะกลายเป็นสวรรค์สำหรับนักลงทุนทางด้านดิจิทัลได้ไหมนะครับวันนี้สำหรับตึกแรกเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแล้วนะครับ สี่พันห้าร้อย ตารางเมตรตึกด้านหลังผมเนี่ยเป็นตึกที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน สี่หมื่น ตารางเมตรทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ เป็นพื้นที่ที่มีการจองแล้ววางเงินแล้วหรือเซ็นสัญญาแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลืออีกประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดี๋ยวจะเห็นนักลงทุนทยอยตบเท้าเข้ามาณสิ้นปีนี้เราจะเปิดให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มเข้าไปตกแต่งนะครับแล้วก็คิดว่าประมาณสัก quarter แรกปีหน้าเราจะเปิดใช้งานจริงส่วนฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวเราจะเริ่มโรดโชว์ในกลุ่มของ digital content นะครับ character แอนิเมชันเกมเมืองไทยสามารถมีโอกาสในการทำงานด้านนี้วันนี้มีคนสนใจเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นจากเกาหลีเองจากญี่ปุ่นเองหรือแม้แต่จากอเมริกาเองนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มโรดโชว์และเชิญชวนเขาตึกนั้นจะเสร็จประมาณสักสิ้นปีหน้านะครับ
เราตั้งเป้าว่าน่าจะมีคนเข้ามาใช้บริการเต็มพื้นที่ได้ภายในปี
ความจริงเรามองภาพว่าอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในประมาณสักกลางปีหน้าเราจะเห็นนะครับแต่ถ้าจะเต็ม full scale เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราคาดว่าในต้นปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยเราจะเห็นที่นี่เป็น Thailand Digital Valley หรือ Small Silicon Valley ที่อยู่ในภาคเอ่อ Southeast Asia นะครับ
และนั่นนะคะก็เป็นสิทธิประโยชน์มากมายนะคะที่ทางภาครัฐแล้วก็ทางดีป้าเนี่ยจะมอบให้กับนักลงทุนที่เข้ามาลงทุนพัฒนานวัตกรรมและก็เทคโนโลยีในพื้นที่ Thailand Digital Valley ค่ะ แต่ขณะเดียวกันนะคะวันนี้เองก็มีภาคเอกชน ซึ่งก็เชื่อว่าเป็นภาคเอกชนรายใหญ่ทางด้านเทคโนโลยี นั่นก็คือ AIS นั่นเองนะคะ ล่าสุดเนี่ยเขาก็ได้มีการเปิดตัวในเรื่องของศูนย์พัฒนานวัตกรรมดิจิทัลเพื่อธุรกิจ AIS EEC นะคะ ซึ่งก็ย่อมาจาก AIS Evolution Experience Center ค่ะ เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เทคโนโลยีโครงสร้างดิจิทัล ห้าจี และแพลตฟอร์มนะคะ ซึ่งก็จะเปิดให้ภาคธุรกิจแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยได้เข้าไปสัมผัสประสบการณ์ไปทดสอบไปทดลองการใช้เทคโนโลยีนะคะ กับการ transform ภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมเนี่ยให้ไปสู่ยุคดิจิทัลค่ะซึ่งใน AIS EEC เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีตัวอย่างของนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีที่ทั้งเชื่อมต่อกับ ห้าจี ซึ่งก็ถือว่าเป็นโครงข่ายที่ช่วยในการพลิกเศรษฐกิจให้ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลได้อย่างเต็มรูปแบบนะคะ ส่วนในส่วนนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรนะคะ และขณะเดียวกันแผนธุรกิจของ AIS Business ในปี สองพันยี่สิบสี่ จะมีความน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราไปคุยกันต่อกับคุณภูผาเอกวิภาส รักษาการหัวหน้าคณะผู้บริหารกลุ่มลูกค้าองค์กร AIS ค่ะ
ผมว่าแผนทางธุรกิจของ AIS วันนี้ครับเรา ตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะมุ่งมั่นเรื่องของเศรษฐกิจแบบแบ่งปัน เราไม่สามารถจะดำเนินธุรกิจได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับ เรามุ่งเน้นความสำคัญของ Ecosystem นั่นคือเรื่องที่หนึ่ง เรามั่นใจว่าถ้า Business มันไปได้ Ecosystem ไปได้เนี่ยประเทศชาติเองเนี่ยก็จะมั่นคงนะฮะก็ sustainability นะครับนั่นคือเรื่องแรก เรื่องที่สองเนี่ยถ้าเราบอกว่าเอ๊ะเรามาทำอะไรที่ EEC นะครับเราตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะสนับสนุนนะครับ ใน area นี้นะครับผู้ประกอบการหรือ innovator เพื่อให้แน่ใจว่ามีเทคโนโลยีที่พร้อมนะครับมีการสนับสนุนอย่างอย่างที่เหมาะสมนะครับมี network มี service มี Data Center นะครับแล้วก็มีเรื่องของ Cloud ที่พร้อมที่จะสร้างสรรค์นะครับเอ่อ innovation ต่างๆขึ้นมาเจงห้องข้างหลังของเราเนี่ยก็ยังมีที่เป็น sandbox ที่สามารถทำให้นักวิจัยหรือนักพัฒนามาพัฒนาร่วมกันโดยที่มี AIS เองเนี่ยเป็นผู้ support สนับสนุนอยู่เบื้องหลังครับเอ่อการเปลี่ยนผ่านรับรองว่าจะต้องเอ่อราบรื่นขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าเราเรายกเรื่องดิจิทัลนะครับเรื่องการสนับสนุนมาไว้ที่ตรงนี้นะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่ท่านผอ.นัทเรียนเนี่ยนะครับเรื่องการสนับสนุนทางด้าน tax เรื่อง benefit ของ tax ก็มีด้วยนะครับก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เรามาตั้งไว้ที่นี่ในบริการของ AIS เองอย่างที่เราเรียนไปตอนต้นตอนแถลงข่าวนะครับก็คือว่าทุกอย่างที่เราคุยวันนี้เองเนี่ยมีลูกค้าแล้วมี reference customer แน่ๆทุกอย่างที่มีเนี่ยพร้อมให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง cloud ที่มีใช้นะครับการไปรษณีย์ที่มีเรื่องของแพลตฟอร์ม ซี พาส นะฮะ Communication Platform as a Service ที่เป็นตัวอย่างที่พี่ๆได้เห็น รวมถึงเรื่องของ Network ผมว่าพร้อมทุกอย่างที่มี ผมว่า EEC เองเป็นไม่ผมเองได้เห็นแตกต่างกัน EEC น่าสนใจและน่าสนใจยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นฝั่งของ AIS มาลงทุนที่นี่สร้างฐานสนับสนุนเรื่องของ Business ต่างๆ นานาที่เห็นอยู่ปักเสา ห้าจี นะครับ แล้วก็อย่างตะกี้ที่ท่านดรพูดนะครับ เรื่องการสนับสนุนเรื่องภาษีที่เรียนตะกี้นะครับ ไม่ว่าจะหัก คือภาษีตั้งแต่ถ้าใช้เทคโนโลยีของฝั่ง AIS เองลดภาษีได้นะครับ ถ้า training ผ่านจาก AIS เองลดภาษีได้นะครับ รวมมิหนำซ้ำเองเอ่อนักศึกษาที่จบมาและผ่านการ training ของฝั่งที่ depa เองเอ่อ certify เองก็ยังสามารถให้ผู้ประกอบการลดหย่อนภาษีใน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 เงินเดือนที่เขามีได้ AIS เองนะครับเพิ่งเซ็น เอ็ม โอ ยู กันเมื่อเช้านะครับเพื่อให้แน่ใจว่าเราเนี่ยสนับสนุนในการพัฒนาบุคบุคลากรนะครับกับภาครัฐแล้วก็มหาวิทยาลัยต่างๆ อย่างที่พี่ๆจะเห็นใน เอ็ม โอ ยู ที่เพิ่งเซ็นไปเมื่อเช้านะครับ เรามีทีมงานที่ work กับทางภาคการศึกษาให้แน่ใจว่า นัก นักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ยสามารถใช้งาน ห้าจี ได้ สามารถใช้งานเทคโนโลยี สามารถใช้งานคลาวด์แล้วก็ service ต่างๆที่ AIS มีอยู่นะครับเพื่อให้แน่ใจว่าเราผลิตทรัพยากรที่เหมาะสม support การทำ digital transformation ครับ เป้าหมายของเราเองเนี่ยจริงๆ หลักการของเราเรายังมุ่งเน้นเรื่องการทำเศรษฐกิจแบ่งปันนะครับเป้าหมายของเราเองจะต้องโตไปกับ partner ของเรานะครับโตไปทั้งระบบทั้งธุรกิจนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าเขาได้ประโยชน์ได้รายได้เพิ่มขึ้น ลดต้นทุน แล้วก็ ผลสะท้อนออกมาเป็นระดับชาติ เพื่อให้แน่ใจว่าชาติเรายั่งยืน ถ้าเป้าหมายของ AIS ในเชิง business เองนะครับเรามุ่งมั่นที่จะให้บริการ service ของเราเนี่ยกับลูกค้าในบริการที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดนะครับแล้วก็ตอบสนองความความต้องการของลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว มี service model ที่เหมาะสมกับที่ลูกค้าต้องการ มูลค่าทางลงทุนผมเกรงว่าจะจะจะแชร์ให้ตัวเลขไม่ได้นะครับ แต่เราสามารถบอกได้ว่าเราลงถ้าถ้าจะสังเกตตอนตอนต้นที่ที่ชั้นสามตะกี้ลงทุนมานานหลายปีแล้วนะครับ และเรามั่นใจว่าเราจะลงทุนต่อไปเพื่อตอกย้ำแหละว่าเรื่องเศรษฐกิจแบ่งปัน ให้แน่ใจว่า Ecosystem มันต้องเกิดขึ้นมาให้ได้ แล้วก็จะต้องเป็น win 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 กันทุกฝ่ายครับ ความท้าทายผมมองเป็นโอกาสนะครับ ถ้าจะสังเกตว่าเราเราเห็นการมาของการ adoption ของ digital transformation เรามองเป็นโอกาสอย่างอย่างยิ่งยวดนะฮะ อย่างยกตัวอย่างเช่นตะกี้ที่เราผมคุยบอกว่าเราลงทุนเรื่องของการ featuring การทำงานกับ Oracle ซึ่งเป็นคลาวด์ระดับโลกนะครับ ซึ่งสามารถยก replicate สิ่งที่เขามีที่เป็น Public Cloud จากสิงคโปร์มาบริหาร แล้วก็ดูแล ภายใต้ AIS นะครับผมมองว่าเป็นเป็นโอกาสมากกว่าที่จะเป็น challenge นะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือนะคะของภาคเอกชนค่ะที่เข้ามาใช้พื้นที่ Thailand Digital Valley เนี่ยนะคะในการที่จะสร้างศูนย์กลางเทคโนโลยีโซลูชันเพื่อภาคธุรกิจค่ะไม่ว่าจะเป็นมิติด้านองค์ความรู้การทดลองทดสอบนะคะแล้วก็การเปิดประสบการณ์ use case จริงสุดล้ำเพื่อที่จะเสริมภาพของเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศไทยเนี่ยให้เกิดขึ้นได้อย่างเป็นรูปธรรมนั่นเองค่ะ